สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่เป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยเนื่องจากว่ามีนักเรียนออนไลน์ของผมหนึ่งท่านครับเดินทางมาไกลจากต่างจังหวัดครับผมแล้วก็มาเจอโค้ชปูแน่นที่กรุงเทพครับตอนนี้ผมอยู่ที่เรียวยิมสาขาเลียบด่วนรามอินทรานะครับก็เนี้ยเรานัดเจอกันนะครับแล้วก็จะมาฝึกกล้ามเนื้อหลังคู่กับ triceps กันครับนักเรียนคนนี้เนี่ยนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมมาเดี๋ยวเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับผมว่าเป็นใครมาจากจังหวัดไหนแล้วก็เรียนออนไลน์กับโค้ชปูแน่นมานานแค่ไหนแล้วครับ
สวัสดีครับ ก็ชื่อพีทนะครับ ก็ train กับโค้ชปูก็ประมาณ สองสาม เดือน แต่ว่าก็เพิ่งมาจริงจังเดือนเดือนนี้ครับ
อ่าครับผมแล้วก็มาช่วงนี้คือมาเที่ยวที่กรุงเทพ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นจังหวะด้วยคือคือคุณพีททักผมมาเหมือนประมาณว่าอยากเจอโค้ช
ใช่ฮะ
คิดถูกแล้วไหมคิดดีแล้วใช่ไหม
เป็นไอดอล
<laughs> นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกล้ามเนื้อหลังใช่ไหมกับกล้ามเนื้อ triceps กันครับก็เดี๋ยวมาดูว่าอารมณ์การเล่นจริงเนี่ยเป็นยังไงคือบางทีเนี่ยนักเรียนออนไลน์ที่บอกว่านักเรียนออนไลน์ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมอยากให้ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างเลยว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยที่ผมเขียนในโปรแกรมกับเล่นจริงๆเวลาเจอกับโค้ชเนี่ยผม feel เป็นยังไงนะครับจะได้เอาไปเล่นกันถูกเนาะนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าระบบการฝึกจริงๆเนี่ยของการฝึกหลังกับ triceps เนี่ยเล่นยังไงครับผมไปไปดูกันเดี๋ยวเรามาดูการฝึกในท่าแรกนะครับก็คือท่า dumbbell bent over row นะครับคู่กับท่า tricep overhead extension นั่นเองครับผมก็คือจะเป็นการฝึกแบบนี้นะเราจะจับดัมเบลนะครับพี่เดี๋ยวมาดูนะจับดัมเบลไว้ด้านหน้าลักษณะนี้ครับผมพับสะโพกลงนะครับถ้ามองจากด้านข้างนะคือเราจะพับสะโพกลงไปโน้มตัวให้เกือบขนานพื้นตัวของแขนนะครับจะเป็นแนวสามเหลี่ยมโอเคปะหนึ่ง สองและสามหลังตรงหลังห้ามโค้งนะหลังตรงครับผมจังหวะเตรียมหายใจเข้าดึงดัมเบลสไลด์ผ่านต้นขาบีบหลังหายใจออกนะครับลงหายใจเข้าดึงและบีบหลังปึ้มหายใจออกแบบนี้นะอย่ายกตัวแล้วยกขึ้นแบบนี้ อันนี้คือโดนหลังก็จริงแต่ว่าขึ้นบ่าด้วยนะครับดังนั้นพับสะโพกแล้วดึงบีบปึ้ม ปึ้มทรงจะเป็นแบบนี้นะล็อก ผ่อนหายใจเข้าดึงหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าและดึงหายใจออก อันนี้จะเพิ่มความหนาของแผ่นหลังของเราเนาะนะครับเสร็จแล้วต่อด้วยท่า tricep overhead extension คือจับดัมเบลเป็นรูปเพชรลักษณะนี้ นะครับไว้ที่บ่าก่อนเสมอนะครับเสร็จแล้วยกขึ้นปึ๊บ หนีบศอกจังหวะเตรียมหายใจเข้ายกขึ้นปึ้มหายใจออก ผ่อนลงหายใจเข้าแล้วยกขึ้น ปึ้มปะหายใจออกแบบนี้ เนาะนะครับแล้วก็เอาวางไว้บนบ่าแล้วกลับมาที่เดิมนะครับจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวพี่ทำให้ผมดูหนึ่งรอบเป็นการ warm up ด้วยมาเลย เท้าเข้าเท้าเท่าหัวไหล่ครับ โอเคทีนี้ หลังตรงแล้วดึงปึ๊บบีบ หนึ่งสาม สองบีบหลังกลาง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเควางหนึ่งข้างเยี่ยมครับแล้วก็ tricep overhead เลย ปึ๊บล็อก หนีบศอก หนึ่งหนีบศอกไว้ครับหันหน้าเข้ากระจกเลยครับหันหน้าเข้ากระจกเก็บศอกปึ๊บเก็บศอกเข้า
เก็บศอก
เก็บศอกอ่าแล้วลง
อ๋อ
ไปขึ้นหนึ่งดีจุดหมุนจุดเดียวคือข้อศอกนะข้อศอก สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเก็บศอกไว้ นั่นแหละแปด control เก้าขออีกทีนึง โอเค วางครับอ่ะ วอร์มหนึ่งเซตก่อนพักก่อนครับเดี๋ยวผมสลับกับผมนะเดี๋ยวเราเล่นเราเล่นสลับกันเดี๋ยวเราเล่นจริงครับผมเดี๋ยวดูว่าของจริงเป็นยังไงมา ดึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่หายใจดึง หกดีบีบหลัง เจ็ดอย่าพลิบไปต่อ แปดมาดึง เก้า สิบห้าที สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ทีนึง โอเค วางครับ ทีนี้ใช้เลขสิบห้าครับ tricep overhead นะ อยู่นี่อยู่นี่ จึ๊บขึ้นบ่าล็อก ครับ หนึ่งใช่ control สอง สาม สี่ ห้าดีครับห้า หกหายใจขึ้นไปเจ็ด แปดดีมากสิบเก้า สิบ สิบเอ็ดดีที่ไป สิบสอง สิบสาม สี่อีกที อ่าสวยๆไว้ที่บ่าครับปึ๊บลงอันนี้ยังชิลอยู่เดี๋ยวเก็บ สิบสองจุดห้า เลยครับเดี๋ยวมีไต่ขึ้นนะ พอเราเห็นว่าน้ำหนักนี้ไม่สามารถทำให้เรา fail ได้เราต้องไต่น้ำหนักนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเซตหน้าว่าเป็นยังไง เซตนี้จะ test strength นะครับคือพยายาม go to failure นะจะได้รู้ว่าอารมณ์เป็นไงนะครับหนึ่ง สอง go to failure คือใช้จนหมดนะสามบีบ สี่หายใจดึง ห้าไม่ต้องหนีบศอกมาครับดึงมาตรงๆ หกใช่แบบนี้ดีกว่า เจ็ดแบบนั้นดึง แปดหายใจล็อกตัวไว้ เก้าดีพิษมา สิบหายใจมา สิบเอ็ดดึงมา สิบสองมาดึง สิบสามใส่แล้วปึ๊บดึง อีกที วางโอเคครับวาง ต่อทันทีครับ สิบเจ็ดจุดห้า อ่าเสร็จแล้ว ระวังนะ ขึ้น พอน ขึ้น หนึ่งใช่ไป สองปึ๊บ สามสี่มา สี่เยี่ยมพิษไป อ่าดีสู้มา หกสี่ออกแล้วเจ็ดไปออกแล้ว แปดมา เก้าดีต่อ สิบยังอยู่ยังอยู่ได้อยู่สิบเอ็ดไปต่อ สิบสองต่อเค้นสิบสามต้องเค้นแล้วขึ้นไปปึ๊บ อีกทีนึง นั่นแหละโอเค วางครับเยี่ยม มันต้อง feel นี้มันถึงจะโดนนะ <laughs> เยี่ยมมากครับ เก็บฟุตไว้ อึ๊บไป ดี ใช่มา ดี ดีพิษมา อ่ะเคล็ด หกล่างมา เจ็ดเผามาเผามา แปด burn มา อ่าดีดึง สิบไม่โยกไม่โยกนิ่งไว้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 เป็นแบบนั้นดีนิ่ง สอง control สามมาดึง อีกทีล็อกฟอร์มล็อกฟอร์มล็อกฟอร์มขึ้นไปอ๊บ เออนั่นแหละวะเยี่ยม โปรแกรมที่เห็นอยู่นี้ครับผมเป็นโปรแกรมเลเวลสองนะครับของ Six Pack Project ของเรานะครับ ครับ ครับขึ้น นี่ สามทีปรับ สี่ใช่ control ใช้ tricep ไป ห้าดีมากเจ็ด หกออกแรง เจ็ดไปได้อยู่แปดหายใจขึ้น เก้าดี สิบยังมีอยู่ต่อสิบเอ็ดยังมีอยู่ขึ้นสิบสองได้สามทีมาด้วยกันด้วยกันสามทีหนึ่งดีขึ้น สองอีกที นั่นแหละวางเยี่ยมครับ วู้สามผ่าน อีกหนึ่งเซต เซตสี่ครับผมไป ทำให้ดีที่สุดครับไป ใช่หายใจหนึ่งสอง สาม สี่ ห้ามาพี่มา หกดึง เจ็ดมาดึง แปดพร้อมไปดึงเก้ามาสู้มา สิบลากออกไปดึง สิบเอ็ดดึงทิศดึง สิบสองได้สามทีพีชมาดึง อึ๊บหนึ่งดึง สองอีกทีแน่นๆทีเดียวทีเดียวทีเดียวมา เออวาง เยี่ยมเยี่ยม มาเสร็จแล้วครับ ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนนะครับก็ต้องรักษาฟอร์มให้ดีนะครับผม อย่าปล่อยฟอร์มอย่าทอดทิ้งฟอร์มเด็ดขาด อ่ะ ดี เยี่ยมเท่าไหร่
เจ็บ
สิบสองที่มาอึ๊บแปดไกลแล้ว เก้า สิบสองที่ เอ็ดทีเดียวพิษมาอึ๊บ เอ้ยนั่นแหละโอเคเยี่ยมครับวางโอ้โห ถามพี่ดีกว่าเป็นไงบ้างเข้ามา close up ใกล้ๆได้ไหม
ห้อย
<laughs> นี่ชุดที่หนึ่งนะนี่ชุดที่หนึ่งนะครับ
หมดแรง
ตอนนี้หัวใจน่าจะเต้นเร็วใช่ปะ
ใช่ค่ะหายใจไม่ค่อยทัน
คือ อย่างพวกผมเนี่ยผมเล่นสลัดกับพีนะครับตอนนี้คือการการหายใจของผมเนี่ยยังเป็นปกติอยู่แต่ว่าคนที่เขาเรียกว่าไม่เคยผ่านการฝึก agonist antagonist มาก่อนนะครับจะเจออาการที่แบบนี้คือ cardio ขึ้น มันแปลว่าเราสามารถสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เผาไขมันไปได้พร้อมๆกันนะนักเรียนออนไลน์พยายามเล่นให้ได้ pace นี้นะผมเล่นให้ได้ในระบบนี้นะคุณจะได้ทั้งการสร้างกล้ามที่แบบเยอะมากแล้วก็การเผาไขมันที่เยอะมากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเอ็กซ์ไซส์ต่อไปคืออะไรครับผมไป โอเคครับมาในชุดที่สองครับผมก็คือการฝึกความหนาของแผ่นหลังเหมือนเดิมครับคือตอนนี้นะครับพีทเนี่ยนะครับมีความด้อยในเรื่องของกล้ามเนื้อ trapezius ครับก็คือกล้ามเนื้อแผ่นหลังส่วนกลางนั่นเองครับดังนั้นเราจะต้องมีการโฟกัสในเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้อแผ่นหลังส่วนกลางตัวนี้ให้เยอะนะครับซึ่งท่าที่เราจะใช้คือท่า standing high row นะครับผมซึ่งเป็นท่าที่ผมไม่ได้คิดเองนะแต่ว่าเป็นชาลกลาสครับผมนะครับซึ่งเป็นตำนานของเทรนเนอร์นะครับที่สอนมิสโอลิมเปียนะเขาเอามานำเสนอผมแล้วก็เอามาใช้นะครับวิธีการคืออย่างนี้ครับคือเราจะ จับบาร์นะครับความกว้าง กว้างกว่าหัวไหล่สองฝ่ามือเนาะปึ้มปึ้มแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราจะเอาเท้ายันตัวอุปกรณ์ไว้นะครับอกเชิดหลังตรงนะพีทนะเสร็จแล้วยืดอก เตรียมหายใจเข้าดึงหายใจออก กลางศอกนะครับพีท
ครับ
บาร์อยู่กลางอกนะครับกลางศอกผ่อนหายใจเข้า เกร็งหน้าท้องไว้ผ่อนสะบักแล้วดึงหายใจออก ค้างไว้หนึ่งวินะผ่อนหายใจเข้าและดึงหายใจออก ผ่อนสุดและดึงเข้าหาตัวสุดปึ้มนะครับโดยที่แนวของศอกต้องลากผ่านลำตัวเราไปเพื่อให้เราบีบหลังได้เต็มโอเคไหมครับท่านี้มันจะโดนไหล่ส่วนหลังแล้วก็แผ่นหลังส่วนกลางของเราทั้งหมดนะผ่อนหายใจเข้าและดึงบีบปึ้มหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าและดึงบีบหลังปึ้มหายใจออกนะครับจำนวนคือ สิบสองถึงสิบห้า เสร็จแล้วเรามาต่อด้วยท่า tricep push down คือเป็นเชือกนะครับล็อกศอก ล็อกศอกไว้นะเสร็จแล้วฉีกออกตึ้มหนึ่งผ่อนหายใจเข้านะครับฉีก หายใจออก ผ่อนหายใจเข้าพับและฉีกหายใจออก จะเป็นลักษณะนี้นะ แบบนี้ครับโอเค เดี๋ยวของจริงมาเล่นกันไปเดี๋ยวลองดู สักยี่สิบสี่โล test ดูนะครับโอเคเท้ายัน เราอยู่ที่เดิมขยับตัวมา ทีนี้ดึงบาร์เข้าหาอกกลางศอก หนึ่งใช่กลางศอกออกกลางศอกกลางศอก สองอ่าอารมณ์เหมือนจะหนีบมือผม สามใช่แบบนี้นะมาดึง สี่สี่ดึง ห้าเข่งท้องสู้ปึ๊บ หกใช่กลางศอกกลางศอกอย่านิบอย่านิบ เจ็ดแบบนั้นดีครับโดนหลังกลางมากกว่า แปดดีดึง เก้ากลางดึง สิบหายใจดึง สิบเอ็ด ไปต่อ สิบสองหายใจไปต่อ สิบสามมาที่หน้าดึง สิบสี่ถอยทิ้ง เออนั่นแหละวางเยี่ยมครับ มา rope push down ต่อนะครับฉีกเชือกนะ ต่อเลยครับต่อท่าเลย <laughs> มาปุ๊บล็อกศอก ศอกข้างลำตัว ฉีกหนึ่งพับตัวไปนิดนึงปุ๊บ สองสองไม่ลอยนี่ ฉีกสามฟีตรงนี้ด้านนอก สี่ใช่แบบนั้น ห้าดีมากครับพี่ปะ หก เจ็ด แปดดีพิษมาต่อเข็น เก้า มากดสิบดีชิก สิบเอ็ดหายใจชิก สิบสองมาชิก สิบสามไปต่ออึ๊บ สิบสี่หนึ่งทีครับหนึ่งทีอัพ โอเควาง <laughs> นี่เซตแรกนะเนี่ยเดี๋ยวเราเล่นทั้งหมดสี่เซตนะครับเดี๋ยวพี่พักก่อนเดี๋ยวผมทำต่อโอเคไหม กว้างกว่าหัวไหล่เราสองฝ่ามือนะ ดึง สี่ สองกลางศอกกลางศอกมา สาม สี่ ห้า มา หกเยี่ยมเยี่ยม เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองหายใจดึง สิบสามดึง สิบสี่อีกที โอเคมา ต่อครับ ล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่เหยียบ ห้าสองไม่ลอยสองไม่ลอยล็อกศอกไว้ หกดีล็อกศอกคุมฟอร์ม เจ็ด กดชิกแปดสิบสองทีนะมา เก้ามาพิดมา สิบดีต่อ อึ๊บสิบเอ็ดอีกที สิบสองด้วยกันกับผมสามทีขอสามทีสามทีมาอึ๊บดึงด้วยกันหนึ่งไปต่อ อึ๊บสองอีกทีนึงอึ๊บ เยี่ยมนั่นแหละวาง <laughs> สองผ่าน เล่นสไตล์เนี้ยครับกินมั่วยังกล้ามขึ้นเลยบอกเลยโอเคเสร็จแล้วไปเซตสาม ดีหนึ่ง สองนี่บอกเลยนะเอ็กซ์ไซส์ที่สองนะครับแต่เสื้อเปียกโชกเลย <laughs> มาดึง หก ดึง เจ็ด แปด <laughs> เขายิงในตัวแห้งคืออะไรสิบมาต่อดึง สิบเอ็ดมาต่อเข็น สิบสองดึงพิษดึงอึ๊บ สิบสามหายใจคุมฟอร์มคุมฟอร์มคุมฟอร์มอย่าอย่าโกงท่านะสิบสี่คุมฟอร์มไว้อีกทีหนึ่งแน่นๆอีกทีเดียว นั่นแหละเยี่ยมครับ มาฉีกเชือก เดี๋ยวผมผ่อนน้ำหนักลงนะยี่สิบลบ
ผ่อนหรือขึ้น
ผ่อนผ่อนลงครับผ่อนลง
อ๋อ
คือถ้าเกิดว่าเราเริ่มเจอว่าเราหมดแรงอ่ะการถอยน้ำหนักอ่ะไม่แปลกโอเคปะอย่าอย่านอยโอเคไหมครับเพราะเราต้องการให้แรงต้านมันเกิดขึ้นที่กล้ามเรา เราไม่ได้พยายามที่จะยกน้ำหนักให้หนักที่สุดนะครับ พี่จะเป็นอีกคนหนึ่งที่กลับไปยืนยันที่บ้านว่าแบบเฮ้ยถอยน้ำหนักได้เว้ยแต่ว่าได้ประโยชน์เหมือนกันตีไปต่อ ห้ามา หกสองไม่ลอยคุมฟอร์มฮึบ เจ็ดดิไปต่อฮึบ แปดหลังแขนหลังแขนหลังแขนเก้าดิ สิบดีมาต่อ สิบเอ็ดไปต่อมา สิบสองหายใจกด สิบสามคุมฟอร์มไว้แสบก็ต้องทนฮึบสิบสี่ขอที่หนึ่งฮึบ เออนั่นแหละเยี่ยมมากดีครับ อ่ะทุกอย่างที่มีครับอ่ะอึ๊บ สองสาม สาม เอ็นตัวนี้นี่มา สี่ใช่มันจะโดนหลังกลางมากกว่านะมุมนี้ห้าถูกต้องไปต่อ หกดีพิษมา เจ็ดมา ดึงแปดโฟกัสหลังไว้มา เก้าดีโดนแขนไม่เป็นไรยังหลังหลังยังโดนอยู่ สิบ มาดึง สิบเอ็ดดึงยังมีอยู่มา สิบสองลากมา สิบสามหายใจลากมาได้อยู่ต่อ สิบสี่ไม่ถอยถอยทีนึงอ๊บ เออนั่นแหละวางดีครับ โอ้ย อ่าฉีกเชือก เดี๋ยวนะน้ำหนักยี่สิบโลครับ ไปต่อ พยายามฝึกล็อกศอกไว้นะครับทำให้เป็นนิสัยนะ
หมดแรง
<laughs> อึ๊บหนึ่งดีแขนปูดมากอะตอนเนี้ยสองไป สาม สี่ดีพิษมา ห้าใช่มา หกดี เจ็ดดี อ่ะแปดดีเจ็ดมา เก้าคุมฟอร์มคุมฟอร์ม สิบใช่ไปต่อ สิบเอ็ดใช่พิษต่อ สิบสองต่อ สิบสามต่อต่อไม่อยู่ไม่อยู่ต่ออึ๊บล็อกศอกสิบสี่อีกทีนึง เออนั่นแหละเยี่ยมครับผม สี่เซตครับเดี๋ยวเราไปเอ็กซ์ไซส์ต่อไปดีกว่าว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวให้พี่เขาพักก่อน โอเคครับมาในชุดที่สามนะครับก็คือเป็นท่า underhand bent over row นะครับอันนี้ก็คือจะไปโดนในส่วนของความหนาของแผ่นหลังเหมือนกันแต่ว่าจะโดนในส่วนของ low trapezius แล้วก็ในส่วนของ latissimus dorsi ในส่วนของ lower portion ก็คือตรงปีกด้านล่างของเรานั่นเองครับวิธีการก็คือเราจะจับบาร์ความกว้าง กว้างกว่าหัวไหล่ประมาณหนึ่งฝ่ามือเนาะพี่เนาะนะครับจับปุ๊บแล้วก็เช็คเลยว่ามันกว้างกว่าหัวไหล่หนึ่งฝ่ามือแบบนี้นะครับทำให้เราบีบหลังได้ง่ายนะครับเสร็จแล้วยกขึ้น ถอยมาหนึ่งก้าวนะครับผมพับสะโพกลงนะครับให้ตัวเอียงประมาณสี่สิบห้าองศาให้แนวของให้แนวแรงอ่ะของตัวของเคเบิลอ่ะ มันตั้งฉากกับเราพอดีคือเราดึงเข้าหาตัวปุ๊บเนี่ยแรงต้านมันจะเข้าหลังแต่ถ้าเกิดว่าเรายกตัวสูงขึ้นไปแล้วดึง มันขึ้นบ่าหรือถ้าต่ำมากเกินไปฟึบแล้วดึงมันไปเข้าปีกเนาะดังนั้นคือต้องเอียงในมุมที่เป็นสี่สิบห้าองศาสี่สิบห้าองศาจริงๆครับจับแล้วก็บีบปุ๊บมันจะไปโดนหลังกลางส่วนล่างแล้วก็ปีกส่วนล่างของเราเนาะ จับนะครับ ฟึบล็อกไว้ พับสะโพกแล้วดึง กะ ศอกลากผ่านลำตัวไปนะบีบตึ้มแล้วบีบหลังผ่อนหายใจเข้าดึงหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าครับแล้วดึงหายใจออก จะไม่มีการแบบใช้ bicep ดึงแบบนี้ อันนี้คือ bicep เลยไม่โดนหลังเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นหลังใช่ปะเราจะเป็นการลากศอกผ่านแผ่นหลังไปแล้วบีบหลังได้นะครับและจะไม่มีการยักไหล่ อันนี้ขึ้นบ่าเนาะนะครับโอเค นี่คือท่าแรกท่าที่สองคือบาร์ตรง straight bar tricep push down ล็อก เหมือนเดิมกดปึ้ม ผ่อนหายใจเข้ากดสุดปุ่มหายใจออกศอกไม่ลอยนะศอกไม่ลอยนะครับให้ศอกล็อกไว้แล้วกดลงปึ้มแบบนี้นะครับตลอดการฝึก อันนี้จะง่ายกว่าตัวของ rope rope นี่คือจะเป็นตัวที่ใช้แรงค่อนข้างเยอะสำหรับการใช้เคเบิลใช่ปะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวบาร์ตรงเนี่ยเวลาเราออกแรงกดเนี่ยมันกดได้ง่ายกว่าโอเคไหมครับอ่า สิบห้า สิบห้า สี่เซตเหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูว่าของจริงเนี่ย feel จะเป็นยังไงไป โอเคยืนตัวตรงอ่ะยืนยืนตัวตรงแล้วค่อย
แล้วก็ไปไป
แล้วค่อยจัดท่า โอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้พับสะโพก ปึ๊บโอเคทีนี้ดึง หนึ่งอ่าใช่มุมนี้เลยนะมุมนี้ถูกต้องครับ ปึ๊บ สองแรงต้านจะเข้าตรงนี้เป็นเป็นเป็นหลักเลยสามบีบหลัง สี่โดนตรงนี้ปะโดนนะโอเคเยี่ยม ห้าดีครับโฟกัสให้โดนตรงนี้ตลอด หกอย่าให้หลุดนะ เจ็ด แปดภาษาเทรนเนอร์ครับผม พอเวลาเราพูดคำว่าอย่าให้หลุดแปลว่าเราต้องการให้แรงต้านเข้าที่เดิมตลอดเวลาครับดังนั้นถ้าถ้าเกิดอยู่ดูอยู่ที่บ้านนะครับเวลาคุณเล่นอะไรอย่าให้หลุดจากตำแหน่งนั้นโอเคไหม อันนี้เท่าไหร่แล้ว
สิบสี่
สิบสี่ที่หนึ่งอึ๊บดึง เยี่ยมวางดีครับ ยังเบาอยู่ อ่า push down นะครับ ล็อกศอกกดลง พับศอกหนึ่งศอกไม่ลอยศอกไม่ลอย สองสี่ สามใช่โฟกัส สี่สี่มา ห้าสองไม่ลอยล็อกศอกไว้ หกสิบสองที่ก่อนมาเอ๊บ เจ็ดดีพีดมา แปดดีล็อกกด เก้ามา สิบหนีบศอกไว้หนีบศอกไว้อึ๊บ สิบเอ็ดถอยทีนึงอึ๊บ โอเคเยี่ยมครับ หมด <laughs> เดี๋ยวนี่เพิ่งเซตแรกอย่าเพิ่งหมดดิ <laughs> ดี อ่าดีโฟกัสถูกต้องหกใช่ครับ เจ็ดพีทเริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่าต่อให้เมื่อยทรมานยังไงแต่ก็ต้อง control แบบนี้โอเคไหมครับ ดี ถามว่าแสบไหมแสบแต่ว่าก็ต้อง control นะ ดีดึง
สี่
อีกที เยี่ยมแบบนั้นแหละวางดีครับ ต่อครับ tricep <laughs> ปึ๊บ ล็อกศอกเท้าแคบหน่อยเท้าแคบเข้ามาหน่อย โอเคแล้วกด หนึ่งฝึกล็อกศอกไว้ สองใช่แบบนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดีครับ แปดมาพีทมา เก้า สิบ กด สิบเอ็ดมากดอึ๊บ สิบสองหายใจกด สิบสามดี สิบสี่อีกทีนึงคุมฟอร์มอีกทีนึงตัวตัวเองอึ๊บเออนั่นแหละเยี่ยมครับวาง เล่นสไตล์เนี้ยครับผมบอกเลยว่าคือเวลากลับบ้านไปอ่ะมันไม่คาใจคือแบบกลับไปยังไงคือแบบกูได้กล้ามแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดแบบเหมือนกลับบ้านไปแบบตัวแห้งๆใช่ป่ะมันจะแบบเอ๊ะ ได้ไม่ได้วะนะก็ฝึกให้เหมือนพีชแล้วกันนะครับพีชเขาทำได้ถูกต้องแล้วนะ <laughs> เมื่อยแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนล้าแค่ไหนฟอร์มเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไป หนึ่งดี สองบาเข้าหาสะดือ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 ทีนี้สามใช่อันนี้ สี่ทีอันนี้ ห้าถูกต้อง โอ้มา เจ็ดมาพินมา แปดดีเผามา เก้าหายใจดึง สิบ สิบเอ็ดดึง สิบสองมาดึง สิบสามคุมฟอร์มไว้ดีมากดีมากอย่างนั้นเลยครับสิบสี่ขอที่นึงพิษ สุดยอดแบบนั้นเลยวางครับ <laughs> มาต่อท่าเลยครับ มาปิดชุดนี้กันชุดสามแล้ว หนึ่ง สอง สาม มาสี่ใช่พิษ มามา หกดี เจ็ดดีไปต่อ แปดมาข้ามมา เก้าเผามาเผามาเผามาอึ๊บ สิบเผามาต่อเบิร์น สิบเอ็ด กด สิบสองมากดอึ๊บ สิบสามกด สิบสี่อีกทีกดมาอึ๊บ เออนั่นแหละเยี่ยม <laughs> อ่ะเล่าความรู้สึกหน่อยครับผมถึงตรงนี้เซตสี่เป็นไงบ้างพีท
หายใจไม่ทัน
อ่า
เหมือนทัวร์นรก
<laughs> ทุนนรกเบาๆโอเคครับก็เล่นเสร็จไปแล้วครับวันนี้ก็ถือว่ามาชิมลางเนอะสำหรับการฝึกครับผมก็ทั้งหมด สามชุดด้วยกันนะครับชุดละสองท่าคือเล่นไปทั้งหมดหกท่าด้วยกันนะยังไม่ได้เต็มโปรแกรมจริงนะต้องบอกก่อนนะครับผมชุดหนึ่งก็สี่เซตนะครับต้องถามความรู้สึกพี่แล้วระหว่างการเล่นแบบเซตเดี่ยวๆคือแบบเล่นเซตหนึ่งใช่ไหมแล้วก็พักคือเล่นท่าหนึ่งแล้วก็พักกับเล่นแบบสองท่าติดเนี่ย feel เป็นไงบ้างครับ
ถ้าเล่นแบบเซตเดียวมันก็จะยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าเล่นสองท่านี่แบบ
อืม
มันหายใจไม่ค่อยทันฮะ
อ่าครับผม
มันก็จะแบบสุดกว่า
อ่าก็คือหัวใจเต้นเร็วเนอะนะครับอารมณ์เหมือนแบบเรา
ใช่ครับ
cardio ป่ะประมาณนี้ป่ะ
ใช่ใช่
อ่าใช่ครับ
เหมือนโซนสามโซนสี่เลยครับ
อ่าคือต้องบอกก่อนว่าผมอะ brief กับพีทก่อนตอนที่ก่อนที่จะเริ่มถ่ายก็คือ ผมบอกกับพีทว่าผมเป็นคนไม่ cardio พีทก็งงว่าทำไมไม่ cardio ก็พอมาเล่นจริงปุ๊บพีทก็เข้าใจเลยใช่ไหมว่าทำไมโค้ชปูแน่นไม่ cardio
ใช่ฮะ
นะครับก็คือเราทั้งสร้างกล้ามแล้วก็เผาไขมันไปพร้อมๆกัน ทีนี้ต้องเปรียบเทียบระหว่างการเล่นเอง กับการที่แบบมีโค้ชอยู่ feel เป็นยังไงบ้างครับ ถึงแม้ว่าจะใช้โปรแกรมเดียวกัน
ถ้าเล่นเองมันก็จะแบบ มันจะเล่นไม่สุดนะฮะแต่ถ้ามีโค้ชมาด้วยมันก็จะแบบ
อืม
โค้ชก็จะเอาให้มันหมดแรงไปเลย
อ่า
นะครับในแต่ละเซตจะเหนื่อยมาก
ครับ โอเค ครับ แล้วต้องถามเลยว่าสิ่งที่ได้วันนี้ไปครับผมจากการที่มาเจอกับโค้ชปูแน่นเนี่ย ตัวจริง ๆ ตัวเป็นๆเนี่ยนะครับผมได้อะไรกลับไปบ้างตอนนี้ที่แบบเอ้ยกลับไปเนี่ยเอาไปใช้แน่นอน
ก็จะเรื่องอย่างหนึ่งก็คือ train to failure ครับก็คือแบบ
อืม
ใส่จนสุดทุกเซตเลยก็จะทำให้ สร้างกล้ามเนื้อได้ดีประมาณนั้นครับ
อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแถมนะ อันนี้คือย้ำเตือนนะครับ ต่อให้เหนื่อย ต่อให้แสบ ต่อให้ทรมานแค่ไหน แต่ฟอร์มต้องเหมือนเดิม ทุกอย่างห้ามทอดทิ้งฟอร์มเด็ดขาดครับ และคุณจะต้องยกจนกระทั่งหมดแรงอย่างที่พีททำครับผม อันนี้คือพูดเลยว่ากลับบ้านไปเนี่ยไม่มีการสงสัยแล้วว่าแบบเฮ้ยวันนี้ได้ไม่ได้วะ คือวันนี้ได้แน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าเรากินอาหารได้ครบได้ถูกได้ถึงไหมแล้วแค่นั้นนะครับผม
อ่า
อันนี้ก็คือขอบคุณพีทมากที่มาเจอโค้ชแบรนด์ตัวเป็นๆที่นี่นะครับผมยังไงมีโอกาสเดี๋ยวเราได้ได้เจอกันใหม่
ครับ ได้ครับ
เนาะนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณพีทมากครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับเก่งจริงสุดยอดเฮ้ย ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมและพีทขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับเก่งมากสุดยอด